เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 หน่วยราชการในพระองค์เผยว่า เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ในระหว่างการปรับปรุงเส้นทางเข้าชม ภายในพระบรมมหาราชวัง บริเวณประตูมณีนพรัตน์ไปยังประตูสวัสดิโสภา เจ้าหน้าที่ได้ขุดพบประติมากรรมหินสลักจำนวนมาก จึงได้ทำการเปิดการขุดค้นทางโบราณคดี จากหลักฐานพบว่าเป็นประติมากรรมรูปบุคคลหลายเชื้อชาติ ซึ่งจารึกที่พบบนประติมากรรมหินสลักบางตัวนั้น ระบุเป็นภาษาจีนเอาไว้ว่าทำที่มณฑลกวางตุ้ง มณฑลกวางโจว จากการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในเบื้องต้นพบว่าประติมากรรมหินสลักเหล่านี้ปรากฏในภาพถ่ายเก่า ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ประดับตกแต่งอยู่โดยรอบพระอาราม โดยมีการโยกย้ายในรัชสมัยต่อๆกันมา ซึ่งมีหลักฐานจากภาพที่ตีพิมพ์ในหนังสือทั้งในและต่างประเทศ ด้วยการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทำการอนุรักษ์ซ่อมแซมประติมากรรมหินสลัก และนำมาประดับไว้ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม บริเวณตำแหน่งเดิม หรือใกล้เคียงตามหลักฐานที่ปรากฏ